งั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ
พอเป็นหนึ่งชั่วโมงดูว่ามันเร็ว <laughs> โอเคค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ คุณครูศรีสวัสดีนะคะครูหวนขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
มาวันนี้เดี๋ยวเราจะ คราวที่แล้วเราพูดว่าเอ๊ะเราจะ เตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไงในการสอบเอ่อเจอนักเรียนผู้ใหญ่นะคะ วันนี้เรามาแบบเข้าคอร์สจริงๆว่าพอเริ่มสอนเนี่ยสิ่งแรกที่ครูเปรมคุยกับนักเรียน ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนจริงๆจังๆ จะต้องแนะนำให้นักเรียนรู้จัก ธรรมชาติของภาษาก่อน ทั้งการเรียนฟังพูดแล้วก็อ่านเขียน ทีนี้พอเป็นการฟังพูดนะคะ ก็จะคุยกับนักเรียนว่าทำความเข้าใจให้เข้าใจตรงกันก่อนเลยว่า อย่างที่หนึ่งคือเราเรียนเพื่อนำไปใช้สื่อสารนำไปใช้พูดคุย เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญกับการเรียนคำศัพท์ เรียนความหมาย แล้วก็การนำไปแต่งประโยค นักเรียนบางคนเขามาเรียนกับเราเขายังแยกไม่ได้นะคะ อยากจะเรียนทั้งฟังพูด อยากจะเรียนทั้งอ่านเขียน บางทีมาเจอคำศัพท์เราก็จะชอบสงสัยว่าอ่าอย่างเช่นคำว่าสวัสดี อันไหนเสียง S หรอ จะเขียนยังไงแบบนี้นะคะ ครูเปรมก็จะต้องตกลงกับเขาให้เข้าใจก่อนว่าเราจะโฟกัสอยู่ที่การเรียนออกเสียงคำ ความหมายของคำ แล้วก็เอาคำไปเรียงประโยค อย่างที่ครูเปรมเล่าเมื่อวานว่าเราจะเรียนคำศัพท์ประโยค โครงสร้างประโยค แล้วก็ไปเป็นการสื่อสาร เราจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เท่านั้น ทีนี้ถามว่าเวลาเป็นการเรียนฟังพูดแล้วเนี่ย เราจะต้องตกลงกับนักเรียนในหลักภาษาอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้องคุยกับนักเรียนว่าภาษาไทยนะคะ คำเราจะเริ่มเรียนจากคำศัพท์ก่อน โดยพื้นฐานของคำในภาษาไทยนะคะ เราประกอบไปด้วยเสียงต้น เสียงสระ เสียงท้าย แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ เดี๋ยวครูเปรมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ เวลาที่ครูเปรมคุยกับนักเรียนนะ ครูเปรมก็จะใช้หนังสือของครูหวนเปิดแล้วก็คุยกับนักเรียนเลย จะไม่ได้มีสื่อ เพิ่มนะคะ ในตรงนี้เว้นซะแต่ว่านักเรียนแบบมีคำถามไม่เข้าใจจริงๆนะคะ แต่อย่างที่บอกว่านักเรียนผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ของครูเปรมจะเป็น นักเรียนที่เรียนที่นี่นะ ครูเปรมก็จะเขียนใส่กระดานมากกว่า ครูเปรมจะ ขึ้นอยู่กับนักเรียนแต่ละคน การให้ตัวอย่างของแต่ละคำก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วย แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วครูเปรมก็คือใช้หนังสือเล่มนี้นะคุณครู แล้วพอเราเปิดมาที่ หน้านี้ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนจะเป็นคู่มือสำหรับคุณครูนะคะ ซึ่งตรงนี้ครูเปรมก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังไปพร้อมๆกับเราคุยกันเลย เพราะว่าต่อไปเวลาเราเรียนเนี่ย ครูเปรมก็จะใช้ภาษามือตรงนี้ในการช่วยนักเรียนออกเสียง ทีนี้หัวข้อแรกที่นักเรียนต้องทำความเข้าใจคือคำในภาษาไทยนะคะ เสียงสระเรามีเสียงเดียวกันแต่ออกเสียงสั้นแล้วก็ยาว มีสั้นกับยาว เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นในสำหรับนักเรียนผู้ใหญ่ครูเปรมจะให้เขาฝึก เห็นครูเปรมจะสอนเป็นกะกาแบบนี้ เกเกอะกะกา จะสอนเขาสั้นกับยาวก่อน แล้วก็จะใช้สื่อหน้านี้ในการอธิบาย แล้วพอเป็นเสียงสั้นก็จะเขียนแบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้ กะ กาเสียงยาว อันนี้ให้เห็นภาพก่อนว่าภาษาไทยมีสั้นกับยาว กะกา นักเรียนก็จะเห็นภาพว่าอ๋อโอเค แล้วเราก็จะตกลงกันว่าต่อไปนี้ในคลาสเราจะใช้สั้นยาวแบบนี้ แล้วเราก็จะบอกเขาว่าด้วยความที่ภาษาไทยมีเสียงสั้นกับยาว เพราะฉะนั้นหมายความว่าบางคำ ถ้าเราเห็น spelling แบบเดียวกัน มันอาจจะเป็น A อย่างเดียวก็ได้ สระ R เสียงยาวบางทีในบางตำราก็มีแค่ A เดียวถูกไหมคะ เราจะต้องให้ความสำคัญกับความสั้นยาว แต่ไม่ใช่ทุกคำครูเปรมจะตกลงกับนักเรียนว่าคำไหนที่ควรให้ความสำคัญกับความสั้นยาวครูจะเน้นว่าคุณต้องระมัดระวังคำนี้นะ คุณต้องออกเสียงให้มันยาวนะ แล้วมีทริคหนึ่งอย่างที่ได้มาจากคุณครูรุ่นพี่คือคุณครูเคยสังเกตไหมคะว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่เวลาอยากจะโชว์ความ friendly หรือความเป็นกันเอง เราจะทำให้มันยาว สวัสดีค่ะ พูดไหมคุณครูพูดกันไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า แบบนี้นะคะ ถ้าสอนเด็กนะ เด็กๆไม่มีคำถามนะว่า จ้าคืออะไร ค่ะคืออะไร เด็กๆไม่สงสัยนะคะ เหมือนในของหลักสูตรของ Thai Kids Academy เรามี polite ending word for girl ค่ะ ใช่ไหม polite ending word for boy ครับ ถ้าเป็นนักเรียนผู้ใหญ่เราจะต้องเจอแน่ๆนะคะ ว่าอ่ะ assume ว่าเราสอนนักเรียนผู้ชายนะ สมมุติเราบอกว่า ครับ เสียงสั้นอ่าถ้าเขาอยู่เมืองไทยเขาจะถามหรือว่าเขามีแฟนนะคะ มีภรรยามีลูกนะคะ บางทีแฟนเขาพูดว่า ครับ เขาจะถามว่าแล้วมันต่างกันยังไง เขาจะถามว่า แล้วนี่มันต่างกันยังไง สั้นกับยาวอันนี้เนี่ย ชาวต่างชาติถามแน่ๆ ผู้ใหญ่ถามแน่ๆนะคะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงบอกว่า สวัสดีค่ะ แล้วสวัสดีค่ะ คืออะไร บางคนมาเรียนจากดู YouTube มาเยอะเลยนะคะ ดูมาฉ่ำเลยนะ TikTok YouTube ยูทูบเบอร์ก็จะบอกว่า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เขาก็จะถามเรา อันนี้นะคะ จดไปตอบนักเรียนได้นะ ภาษาไทยเราทำเสียงให้ยาวขึ้นเพื่อโชว์ความ friendly มากขึ้น เพื่อโชว์ว่าเราไม่ซีเรียสนะคะ เราเปิดเผยมากขึ้น เราอยากทำให้มัน soft to soften your word นะคะ จริงๆแล้วคำคือสระเสียงสั้น ถ้าเราอยากจะทำให้มันสนุกสนานมากขึ้น หรือว่า friendly มากขึ้น คนไทย be able to say make it long sound because it based on short A and long A บางคำเคยเกิดขึ้นแบบนี้ได้จากเสียงสั้น เราผ่านให้เป็นยาวขึ้น เพราะฉะนั้นจากเคสนี้เราสามารถขยายความต่อกับนักเรียนได้อีกหนึ่งทริคว่าคุณเห็นอะไรจากตรงนี้ คุณเห็นใช่ไหมว่าถ้าคนไทยอยากโชว์ว่าฉันมีความสุข ฉันสนุก ฉันอยากเป็นเพื่อนกับคุณ ฉันจะทำให้เสียงยาวขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำเสียงให้มันสั้นลงเรื่อยๆ คุณสามารถโชว์ได้ใช่ไหมว่าคุณโกรธอยู่ ไม่พอใจอยู่ ถูกไหมคะ คุณคุณครูเคยรู้สึกไหมคะ เหมือนเราเดินเข้ามาเจอ แล้วก็อยู่ดีๆวันนี้ครูเปรมบอกครูไหมแก้วว่า สวัสดีค่ะ คุณครูไหมแก้วจะรู้สึกไหมคะว่าครูเปรมโกรธอะไรหรือเปล่าวันนี้ทำไมครูเปรมพูดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านักเรียนใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย ตรงแค่อธิบายเสียงสั้นเสียงยาวเนี่ยนะครูเปรมก็จะอธิบายนักเรียนด้วยว่า จากเคสแบบนี้เนี่ย คุณสามารถมองต่อไปได้นะ ว่าคนไทยเองถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้มันสั้นแล้วให้มันห้วนอ่ะ you make it short then Thai people can assume that are you angry you not you upset with them you not feeling good with them นะคะ เราจะมีคำเรียนว่า it is okay ไม่เป็นไรนะคะ บางคนนักเรียนจริงจังมากก็พูดว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะเราบอกว่ามันเป็นเสียงสั้นใช่ไหม นักเรียนก็จะแบบพยายามทำให้มันสั้น ครูเปรมก็จะต้องบอกว่าโอเค เรามีเคสแบบนี้นะที่ we make the word is long sound to show that we friendly we happy so that when you keep it short สั้นเกินไป คนไทยก็อาจจะรู้สึกได้ว่าคุณโกรธหรือเปล่า เพราะฉะนั้นให้เราให้มีโนทิสข้อนี้ไว้ด้วยเวลาที่คุณอยู่อยู่ที่นี่นะคะ เหมือนบางคนอย่างเช่นคำว่าขอโทษ ขอโทษ ดังนี้นะคะ เราอาจจะต้องบอกนักเรียนว่าขอโทษ อันนี้เสียงยาวนะ แบบนี้ อันนี้คือสั้นกับยาว ให้อธิบายวิธีการใช้ step ที่หนึ่งครูเปรมอธิบายก่อนว่า เอ๊ะ สั้นกับยาวต่างกันยังไง แล้วต่อไปการนำไปใช้ครูเปรมจะอธิบายในประเด็นแบบนี้ ให้นักเรียนมองเห็นภาพว่าเออความสั้นกับยาวของสระที่นำไปใช้จริงๆเนี่ยมันส่งผลยังไงกับในชีวิตประจำวัน อันนี้คุณครูพอมองเห็นภาพไหมคะ อันนี้สั้นกับยาวนะ ทีนี้ในหัวข้อนี้เนี่ยถ้านักเรียนไม่ได้มีคำถาม เดี๋ยวครูเปรมขออนุญาตนะคะ ถ้านักเรียนเพิ่งมาเริ่มเรียนแล้วนักเรียนยังไม่มีคำถาม นักเรียนบอกว่าโอเคเข้าใจแล้ว short A long A กะกา มีสั้นมียาว แล้วต่อไปเวลาที่คุณครูสอนคุณครูจะบอกอ่ะเสียงสั้นเสียงยาวโอเคนักเรียนเข้าใจเราผ่านได้ แต่บางคนในหัวข้อเสียงสั้นเสียงยาวนักเรียนจะเริ่มมีคำถามอย่างเช่นนักเรียนของครูไหมแก้ว คุณครูไหมแก้วบอกว่าเขาไม่รู้คำว่าขาวกับเขานะคะ บางทีเขาจะถามครูเปรมเคยเจอนักเรียนที่ถามว่าคำว่า he กับคำว่า uh, he and rice is that pronoun as the same is it the same word แบบนี้นะคะ คุณครูก็สามารถอธิบายในหัวข้อนี้ได้นะว่าคำว่าเขา it short sound เขา short sound ขาว long sound แบบนี้นะคะ อันนี้คือหัวข้อนี้ถ้ามีคำถาม แต่ถ้าเราเพิ่งเริ่มอธิบาย แล้วนักเรียนโอเคเข้าใจสั้นกับยาวแล้ว แล้วยังไม่ได้มีคำถามเพิ่มเติมในคำอื่นๆ ยังไม่ต้องอธิบายนะคะ เพราะว่ายิ่งเราลงลึกเข้าไปนักเรียนก็จะยิ่งเกิดคำถามสงสัยไปเรื่อยๆค่ะคุณครู มันจะทำให้เขาเนี่ยไม่จดจ่ออยู่กับเนื้อหาถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้ stick อยู่ตรงนี้ก่อน แต่ถ้านักเรียนมีคำถาม เอ๊ะมันต่างกันยังไง ก็ให้เรากลับมาที่ประเด็นว่าเสียงสั้นกับเสียงยาว โอเคไหมคุณครูไหมแก้วเดี๋ยว พอเสียงสั้นเสียงยาวกับวรรณยุกต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นเรื่อง ขาวขาวข้าวเขาเขาเข้ากันนะคะ เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังเนาะ อันนี้เสียงสั้นเสียงยาว